โอ้สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาสอดตลาดเช้าคือเก่าแล้วครับพี่น้องมาพ้อกับร้านข้าวกล่องสองพี่น้องนะครับพี่นกคนสวยนะครับ สามกล่องห้าสิบบาทพะนะครับแม่ค้าเพิ่นว่า มีข้าวหมูแดงนะครับ มีบะหมี่เกี๊ยวโอ้ อันนี้อย่างนี้ข้าวมันไก่ทอดบ่
ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้ม
ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้ม
กะเพราหมูไข่ดาว
แล้วก็ กระเพราหมูไข่ดาวกระเพราหมูจะขายจะบาทพี่
ขายยี่สิบบาทด้วยกัน
มีสีเพื่อกัน สามกล่องห้าสิบเป็นว่าพี่
มันจะ
สามกล่องห้าสิบบาทคือว่าค่ากันได้เลยนะครับนี่
พากันได้หมดเลยจ้ะ
มียี่สิบบาทมีหัวไข่ดาวครับพี่น้อง นี่ครับข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ทอด บะหมี่เกี๊ยวโอ้มันเป็นกล่องน้อยๆได้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ
กองไงกองไง
ปริมาณคือว่า อิ่มท้องครับพี่น้องเป็นอาหารเช้าหรือซื้อไปไว้กินยำสวยๆก็ดีนี่ ข้าวมันไก่นี่โอ้ยี่สิบบาทนี่หากินยากเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ ข้าวมันไก่ต้มฉ่ำๆนะครับมีน้ำจิ้มพร้อมมีครบสุดแนว เอาพี่ฝากร้านนี่ครับ
ค่ะฝากร้านให้มาซื้อกันนะค่ะประมาณตีสองตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งนะครับพร้อมขายเปิดเปิดทุกมือว่าพี่อยู่นี่
อย่าเปิดทุกมือยกเว้นวันเสาร์จ้ะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันเสาร์นะครับพิกัดตลาดสดบรบือนะครับ มาอุดหนุนแม่ค้าเด้อครับพี่น้องครับเพจที่นี่อำเภอบรบือครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมครับ